วันนี้นิดมีถั่วรวมสิบอย่างไปเลยค่ะทุกคน ต้มนะ ใส่ขิงนิดหน่อยแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาล สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ลืมสวัสดี นี่ถั่วสิบอย่างเลย อืม อืม อืมนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำกาแฟ ก็จะทำเป็น กาแฟ ถั่วสิบทิศไปเลย ถั่วสิบอย่างเนี่ยเขาเรียกถั่วสิบทิศ <laughs> ชื่อเท่ดีเนาะ กาแฟถั่วสิบทิศ แต่ตอนเนี้ย ลูกสาวอ่ะ พี่กาแฟน้องแมวของนิดหายไปไหนไม่รู้แล้วทุกคน อืม ไปบดกาแฟกัน ไม่อยู่ก็ดีแล้วจะได้บดเครื่องเนาะ สุดยอดความหอมเลยอ่ะคุณนิดประมาณค่ะ หนึ่งกำมือ สองกำมือ ตกละ กำมือใหญ่ๆเลย บดกันเลย เอ้า ปุ่มอยู่ไหน เอ้า ไม่ได้เปิดปลั๊ก อีกแล้ว อ่า เราถ้าลูกมา หอมมาก เรียบร้อย หอมมากเลยทุกคน ลูกสาวไม่อยู่ก็ดีอย่างเงี้ย โอ้ อันนี้เก็บก่อนเนาะ ทำกาแฟก่อน ใส่น้ำค่ะ น้ำธรรมดานี่แหละ ต้องใช้ผ้าอะไรรอง ใส่ถึงขีดน็อตด้านในด้านล่างนะ <laughs> วันนี้นี่ก็จะใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ เออ มาแล้วกระดาษแผ่นกรอง ฟิลเตอร์ เบอร์ หก หกสิบมิลลิเมตร สำหรับ moka pot สามช็อต เราใช้สามช็อตตลอดอะเดี๋ยวนี้ <laughs> แอบจุ่มน้ำนี่แล้วก็โปะไว้ก่อน น้ำเยอะไปไปขีดล่างอยู่ แล้วเราก็จะมา ใส่กาแฟกันค่ะ ว้าย <laughs> ยังไม่ทันเลยเลอะโต๊ะละ อืม มันหอมไม่ไหว จนอยากจะ จะใส่ผงนี่ไปกับ ถั่วต้มเลย <laughs> เอาไม่ได้ เราต้องเอาไป ต้ม moka pot กันก่อน เร็วที่สุดแล้ว รอนิดนึงนะ หอมมากอะ ใส่ไปจนหมดเลยอะทุกคน ไว้ แฮมแล้วยังพูนนี่ทำไงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะออกยากไปหรือเปล่า นิดนึงเนาะ ไม่เป็นไร อู้เนียน เนียนกริบกริบเลยอะหอม วางแล้วก็เกลี่ยอีกรอบ แล้วก็ หมุนให้ลงล็อกค่ะทุกคนเดี๋ยว <laughs> ไม่ลง หมุนให้ลงล็อกแล้วเดี๋ยวไปตั้งเตาค่ะ ลงแล้วลงแล้วไปตั้งเตากัน จะเด่น <laughs> เอาลืมเร่งไฟ เร่งไฟสูงสุด เบอร์ห้าค่ะ แล้วก็ รอค่ะทุกคน เหมือนจะหิวเนาะ ระหว่างรอก็ <laughs> กินรอไป อืม หอมถึง มันมันแต่ก็มีหวานนิดๆจากแบบ ตัวถั่วนะ โดยเหลือเท่าไหร่ก็ ใส่กาแฟเท่านั้นเนาะ แต่เดี๋ยวนี้จะโรย อันนั้นด้วยดีกว่า แฟกอบป่นกับ อะไรอ่ะ มะพร้าวอบแห้ง มีคนถามอ่ะ <laughs> ถั่วอะไรเยอะแยะสิบทิศตั้งสิบอย่าง มีถั่ว ลูกไก่ ลูกเดือย ถั่วลันเตา ลันเตาขาว เอ่อ อะไรอีกเนี่ย ถั่วบาซู ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วแป๋ก็มี ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วลิสง เอาจริงๆนะ มันเกินสิบอย่างอ่ะนี่นับ <laughs> แต่ว่ามาจากสิบทิศละกัน ถั่วสิบทิศ วันนี้เราได้กินกาแฟถั่วสิบทิศกันค่ะ กาแฟยังไม่ได้เราก็มาเตรียมแฟกอบป่นมา กับมะพร้าว อบแห้งกัน แต่ว่าที่จริงอ่ะ อยากจะใส่งาอีกเกรงใจเนาะหลายอย่างละ <laughs> อ้ำอีกโอ้ยมัวแต่คุยมัวแต่ชิม ถั่วสิบทิศอ๋อกำลังออก ใช้แรงดันเยอะเพราะเราแบบใส่ไปเยอะเลย หอมมากเลยทุกคน รู้สึกว่าเขาจะเริ่มสงบละอืม ไฟปิดไฟเดี๋ยวเราไปใส่ร้อนๆแบบนี้เลย มาเทกันร้อนๆตรงนี้เลยทีเดียวละอุ้ยไอร้อน หอม หอมสุดๆเลยทุกคน ยังทำหกไปอีกใส่ไปเลยค่ะอันนี้ มะพร้าวอบคั่วอบแห้งเรียบร้อยอย่าเพิ่งเปลี่ยนสีขอแฟกของผลอีกนิดนึงถ่ายรูปจะไม่ทันสีขาวแล้ว ชื่อกาแฟถั่วสิบทิศนะ ก็เลยคนตรงถั่วมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วฉวยโอกาสคนตอนคนนี้หอมกาแฟเลยอ่ะ อ่ะ ได้เวลา ชิม แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ก่อนได้ไหม อืม ว่าแล้วมันต้องละมุน เข้มนะแต่ไม่ขมเลยเพราะผสมกับถั่วแล้ว อุ๊ยมีความกรุบกรุบ มะพร้าวอบแห้งที่เราใส่ อืม หอมกาแฟและถั่วมาเต็ม เต็มปากเลยตอนนี้อืมถั่วทุกอย่างถั่วไหนเป็นถั่วไหนไม่รู้ละ แต่ว่าที่แน่ๆรสชาติกลมกล่อม ไม่ต้องง้อ น้ำตาลหรือเติมความหวานใดๆเลย อืม อร่อย อุ่นๆ ไม่ร้อนไม่เย็นอุ่นๆอุ๊ยกับโดนขิงมีขิงอยู่เนาะขิงกับมะพร้าวก็ให้รสชาติแปลกๆดีแบบว่า ทุกอย่างเข้ากับกาแฟได้ ดีด้วยเนาะ มันมันถั่ว หวานนิดๆจากตัวถั่วแล้วก็ หวานกาแฟแบบใส่ลิ้น แล้วหวานลงคอ หมดแน่ค่ะเพื่อนนี้ อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ
โอ้โห กินหมดเกลี้ยงแล้วมาพอดี สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็บ๊ายบายด้วยกันเลย บ๊ายบายค่ะ มาถ่ายคลิปวันนี้